Two thousand years later.
สวัสดีทุกคนด้วยนะก็วันนี้เราก็มาอยู่ในการ unbox ที่ทุกคนรอคอยนะ นั่นก็คือการ unbox เรื่องผ่าพิภพไททันเล่มจบนั่นเองเนาะก็คือหลายๆคนเนี่ยเขาก็รีวิวกันไปเยอะแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งมีเงินนะก็เลยมาซื้อเพราะว่าเอาเงินไปลงกับนิยายหมดเลยนะ <laughs> เออนั่นแหละโอเคต้องบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรารอคอยมากนะเพราะว่าเป็นเรื่องแบบที่เราให้ขึ้นหิ้งเลยนะเพราะมันสนุกจริงๆเนาะเนื้อเรื่องมันแบบมันสุดยอดมากอะไรอย่างนี้เนาะถึงแม้ว่าส่วนตัวจะเสียใจกับตอนจบนิดหน่อยแต่ก็อ่ะช่างมันละกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะ ก็ร้านนี้เป็นร้านที่เราไม่เคยสั่งมาก่อนเลยนะ โอเค ทุกคนเราพบความผิดพลาดแล้ว ตอนแรกเราว่าเราจะเปิดไฟล์แล้วแล้วเราก็เปิดไปแล้วแล้วเราก็ลืมนะ คือแบบแกะกล่องไปแล้วแล้วก็ลืมเปิดเนาะ อ่ะก็เดี๋ยวมาเปิดตอนนี้ก็ได้นะไม่เป็นไร โอเคเขาก็แถมอะไรมาให้ด้วยนะ ก็จะเป็นเอ่อใบสั่งซื้อหนังสือของวิบูลย์กิจนั่นเองนะ ก็โหอ่ะด้านหลังก็จะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ นี่โอ้โหเป็นมังงะมาเลยนะ ก็คือเรื่องเอ่อจอมหมัดสนับเหล็กเซสทัสหรือเปล่านะ อ่ะนั่นแหละก็โอ้โหแถมมาเป็นเอ่อหนังสือให้เลยนะ ก็นั่นแหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องผ่าพิภพไททันดีกว่าเนาะอ่าแล้วก็มีอะไรแถมมาอีกนะอ่าเป็นกระดาษลังนะก็คือแบบเอ่อกันมาให้เผื่อเราแบบกรีดโดนหนังสืออะไรประมาณนี้นะคือร้านนี้ห่อดีจริงๆนะแต่ว่าหนังสือเขาเนี่ยก็จะมีแบบโกงราคาบ้างนะแบบเอ่อเรื่องพวกของรักพิมพ์จะโกงราคาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบเอ่อของค่ายอื่นๆก็จะลดถูกกว่าปกนะต้องบอกก่อนนะว่าเราซื้อมาในราคา เก้าสิบเจ็ด บาทนะอ่าจากราคา หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับโค้ดส่วนลดนั่นเองนะที่ร้านเขาเนี่ยขาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทมั้งนั่นแหละก็คือแค่ที่ร้านเขาขายก็ขายถูกกว่าปกแล้วนะอ่าแล้วเราก็ได้โค้ดส่วนลดของ Shopee ไปอีกก็เลยเออคุ้มเลยนะโอเค เออแกะได้สักทีนะทุกคนคือมันแบบมันแน่นมากนะก็คือเราชอบร้านนี้นะทุกคนคือแบบแค่สั่งเล่มเดียวก็ใส่กล่องมาให้เลยเนาะอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเรียนคุณลูกค้าที่สั่งจองผ่าพิภพไททัน box set อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะเพราะเราไม่ได้สั่ง box set เนาะอ่ะถึงจะชอบแค่ไหนแต่ก็ไม่ได้สั่งนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะก็เลยเออไม่สั่งแล้วก็ไม่มีเงินด้วยโอเคงั้นก็ช่างมันไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่เอ่อตัวพระเอกของเรากันดีกว่านะก็นี่นะผ่าพิภพไททันเล่มที่สามสิบสี่ซึ่งเราว่าเขาควรเปลี่ยนเป็นเอ่อซีลแบบสูญญากาศได้แล้วนะเพราะว่าราคาก็ไม่ใช่เล่นๆนะหนึ่งร้อยหกสิบบาทเลยนี่อ่ะโอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะ กระดาษที่เขาใช้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะก็คือกระดาษเอ่อ Green Read นั่นเองเนาะเป็นวิบูลย์กิจเอ่อที่ใช้กระดาษ Green Read เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองสัมผัสกระดาษครั้งแรกนะว่าเป็นยังไงนะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ปึ๊บโอ้โอเครู้สึกดีมากไม่นึกเลยว่าจะเป็นค่ายนี้นะที่เป็นกระดาษนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมาเทียบกระดาษให้ดูนะหลายๆคนอาจจะเอ่อคิดไม่ออกนะว่ากระดาษเอ่อ Green Read ของวิบูลย์กิจเนี่ยเป็นยังไงเราคิดว่ามันก็เหมือนกระดาษทั่วไปนั่นแหละอ่ะของ Green Read ของค่ายอื่นๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเทียบกับลักพิมพ์ที่เป็น Green Read เหมือนกันแต่ว่าเป็นในราคาที่ย่อมเยาวกว่านะโอเคก็เออเราว่าเออสัมผัสเหมือนกันเลยนะก็คือถ้าใครอยากรู้ว่าแบบสัมผัส Green Read ของเรื่องไททันเนี่ยเป็นยังไงก็อ่าไปดูในของลักพิมพ์ได้เลยนะก็คือเหมือนกันเลยเนาะอ่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราจะมี spoil ด้วยนะแต่ว่าเอาไว้เอ่อท้ายคลิปแล้วกันนะเผื่อคนอยากดูรีวิวก่อนเนาะอ่าโอเคหลังจากนี้จะตัดเข้าสู่ช่วงเอ่อรีวิวรูปเล่มแล้วนะก็โอเคก็คือรูปเล่มเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสามสิบสามเล่มที่ผ่านมาเลยนะแต่ว่าก็คือเขาจะเอากันศาสตร์แดงตรงนี้ออกไปนะก็เอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่ากันศาสตร์คืออะไรเราได้ยินพี่วันๆของเด็กช่างพูดมาเราก็เลยพูดตาม <laughs> อ่ะแต่ว่าก็พอเข้าใจได้ว่ามันคือตรงนี้นะเหมือนของเล่มที่สามสิบสามนะนี่ที่มันจะเป็นแบบแดงๆตรงนี้เนาะอ่ะเขาก็เอาออกไปให้มันแบบย่อให้มันเล็กลงเหมือนกับของเรื่อง Tokyo Revengers เลยนะที่มันจะเป็นแบบเล็กๆตรงนี้นะเราคิดว่าที่ Tokyo Revengers เป็นแบบนี้นะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องใหม่หรือเปล่าเขาเลยทำให้มันแบบมันเล็กลงอะไรประมาณนี้นะไททันนี่น่าจะเป็นแบบเรื่องตำนานแล้วอะเก่าแล้วอะประมาณนี้เนาะคิดว่านะทุกคนมั้งนะไม่แน่ใจ อ่ะส่วนตัวรูปเล่มเนี่ยก็จะหนากว่าเล่มปกตินะมากพอสมควรเลยนะเพราะว่ามันเป็นเล่มจบแล้วก็จะมีแถมแปดหน้ามาให้ด้วยนะเป็นแปดหน้าที่ช้ำใจสำหรับเรือเอเลนมิคาสามากนะก็นั่นแหละอ่านี่ก็คือแล้วก็สีเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีสว่างเนาะหลังจากที่สามสิบสามเล่มที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสีดำเนาะก็เราว่ามันก็ดีนะอ่าเพราะว่ามันจะได้แบบเออให้รู้ว่าเออเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเล่มจบเนาะอ่าประมาณนี้แล้วก็แต่ว่ามันก็เออขัดตานิดๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาเทียบกระดาษกับเออเล่มที่สามสิบสามกันเลยดีกว่าก็อันนี้ก็จะเออเหมือนถ่านเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะสว่างขึ้นมาหน่อยแบบขาวขึ้นมาหน่อยนะโอเคก็เทียบกระดาษก็อือหืออันนี้เป็นขุยๆเลย <laughs> โอเคก็ไม่ต้องพูดมากหรอกนะเดี๋ยวเราจะลองดมกลิ่นนะเราอยากรู้กลิ่นนะโอเคเดี๋ยวดมก่อน เออกลิ่นก็เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะอืมกลิ่นคล้ายๆลักพิมพ์เลยนะก็เออนั่นแหละเหมือนกันเลยนั่นแหละเพราะมันเป็น Green Read เหมือนกันเนาะก็คือไม่น่าเชื่อว่าค่ายนี้นี่เขาจะทำ Green Read นะ <laughs> นั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนมีอยู่เรื่องนึงนะก็ที่แบบเออเป็น Green Read ของวิบูลย์กิจนะน่าจะเป็นเรื่องของอาจารย์เอ่อที่วาด Fairy Tail อ่ะที่เป็นฮีโร่อะไรสักอย่างนี่แหละอันนั้นก็น่าจะเป็น Green Read นะเท่าที่เออรู้มาเนาะอ่ะแล้วเราคิดว่าที่มันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่รูปเล่มมันหนาด้วยนะก็คิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าอย่าง Tokyo Revengers เนี่ยพิมพ์ใหม่ก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนาะไม่ใช่หนึ่งร้อยหกสิบคิดว่าน่าจะหนาแหละก็เลยขึ้นเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเลยเนาะโอเคเดี๋ยวดูรูปเล่มกันก่อนเนาะรูปเล่มก็จะหน้าปกก็จะเป็นเอ่อมีสามคนนะก็จะมีเอเลนมิคาสะแล้วก็อามินนั่นเองเนาะโอเคแล้วด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกเพื่อนๆในหน่วยสำรวจเนาะอ่ะก็จะมีคนตายไปบ้างแล้วก็ยังอยู่บ้างอะไรประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคแล้วก็คือเราถามว่าชอบปกนี้ไหมก็ก็ชอบนะมันก็ดูสวยดีแต่ว่าเราว่า ปกเล่มนี้มันดูเท่กว่านิดนึงนะ เพราะว่าแต่ว่ามันก็เป็นเล่มจบแหละอ่ะก็เข้าใจได้ก็คือสีเนี่ยชอบสีตรงเนี้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราไม่ชอบเลยนะก็คือภาพมันดูมัวทุกคนไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมด้วยความที่ถ่ายกล้องหน้ามันก็จะเห็นไม่ชัดนะแต่ว่าเออคือภาพมันดูมัวจริงๆอ่ะทุกคนเราเห็นพี่ต้อมเขาบอกอยู่นะอ่านั่นแหละก็คือภาพมันดูมัวอ่ะยิ่งภาพเนี้ยคือเห็นชัดมากนะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันดูมัวจริงๆนะก็นั่นแหละโอเคปกในก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็เนี่ยแหละร้อยสามสิบเก้าตอนเนาะอาจจะได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะเออโอเคนี่ประมาณนี้ก็เหมือนเล่มทั่วไปเลยแต่ว่าเล่มทั่วไปจะเป็นสีชมพูนะข้างในอ่ะเออโอเคเมื่อกี้เมมเต็มนะก็มาอ่านใหม่นะก็คืออ่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการบ่นวิบูลย์กิจนะแล้วก็จะไป spoil นะก็คืออย่างแรกที่เราอยากจะบ่นเลยนะก็คือเออทำไมไม่ทำให้มันครบเออสามสิบสี่เล่มเลยเป็นกี่ลิตรอ่ะแต่ว่าก็เข้าใจนะที่เขาไม่ทำอาจจะเพราะว่าถ้าทำแล้วอาจจะไม่มีใครซื้อแต่ว่าก็มันดูขัดขัดยังไงไม่รู้นะเพราะว่าเล่มอื่นมันก็แย่มาตลอดแล้วก็มาดีเล่มสุดท้ายเนี่ยนะแต่ว่าก็นะพูดไปเขาก็ไม่ทำอะไรอยู่ดีนะ <laughs> โอ้คงไม่เห็นคลิปเราหรอกนะอ่าโอเคขอบ่นไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าหลายๆช่องเนี่ยเขาก็น่าจะบ่นกันไปแล้วนะ <laughs> อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่าเนื้อเรื่องเราจะพูดคร่าวๆพอนะเพราะว่าก็หลายๆช่องทุกคนก็น่าจะดูกันไปแล้วแหละเพราะว่าเราทำช้าเนาะรีวิวช้าอ่ะก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการสู้กับราชาไททันของเอเรนนั่นเองนะอ่านั่นแหละอ่ะแล้วก็จะเป็นฉากเอ่อที่ชาวเรือเอเลนมิคาสะปวดใจนะก็คือก็คือนี่นั่นเองนะทุกคนก็นั่นแหละคือเราพูดตามตรงเลยนะจากใจของเอ่อชาวเรือเอเลนมิคาสะเลยนะก็คืออยากให้เขาคู่กันมากนะทำไมอาจารย์ใจร้ายขนาดนี้นะแต่ว่าเออเศร้าอะทุกคนเศร้าจริงๆนะก็คือตอนเราอ่านนะครั้งแรกเราร้องไห้เลยนะเพราะว่าแบบคืออยากให้เขาคู่กันอะทุกคนเข้าใจไหมแล้วแบบอืมแล้วคนที่เออฟันคอเอเลนก็เป็นมิคาสะเองอะแล้วฉากเนี้ยคือแบบโอ้โห ทั้งแบบทั้งซึ้งทั้งแบบทั้งอะไรไม่รู้มันความรู้สึกมันเต็มไปหมดเลยเนาะอ่านั่นแหละ เออแต่ว่าก็มีเจ๊คนนี้นะยืนยิ้มอยู่ข้างหลังนะ <laughs> นั่นแหละแล้วก็จะมีแปดหน้าที่แถมเข้ามาสำหรับชาวเรือเอเลนมิคาสะก็ปวดใจอีกแล้วนะเพราะว่านี่นะเดี๋ยวให้ดูก็คือคิดว่านะอันนี้อันนี้มันเป็นสันนิษฐานจากแฟนคลับนะอ่ะก็คือจะเป็นแจนกับมิคาสะที่มีลูกด้วยกันเนาะแล้วก็มาไหว้เอ่อหลุมศพของเอเรนนะอ่านั่นแหละก็คือแบบเออชาวเรือเอเลนมิคาสะก็นั่นแหละอืมก็ก็ก็นั่นแหละแต่ว่าชาวเรือเอ่อแจนมิคาสะก็น่าจะดีใจนะแต่ว่าก็ก็แล้วแต่นะว่าคุณอยู่เรือไหนอ่ะก็คือตอนแปดหน้าที่แถมมาเนี่ยก็เมืองก็จะแบบพัฒนาขึ้นแล้วนะอ่านี่ก็จะมีบ้านแล้วก็มีตึกอะไรอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ถัดมาอีกก็จะโดนสงครามนะอ่าเพราะว่าเออก็ไปทำเขาไว้นะเขาก็เลยมาทำคืนนะประมาณนี้อ่ะแล้วก็จะมีเฮ้ยอันนี้เราชอบมากเฮ้ยอันนี้เออมันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรตอนพิเศษป่ะเออชอบชอบมิคาสะเวอร์ชันนี้มากนะเออดูแบบดูสวยอะอ่ะนั่นแหละดูแซ่บอะประมาณนี้นะเฮ้ยเราลืมดูเลยว่ะเล่มที่สามสิบเก้ามีป่ะวะเออคิดว่ามันน่าจะมีทุกเล่มนะแต่ว่าเราไม่ดูเองนะอ่ะเล่มสามสิบเก้ามีไหมเนี่ยเออมีเหมือนกันนะอ่ะแต่ว่าไม่ได้มีมิคาสะเออเออชุดนั้นนะอ่ะประมาณนี้ก็บอกเลยนะว่าเราโชคดีอยู่นะเพราะว่าคนอื่นนะเขาจะได้แบบหน้าพักสายตาใช่ไหม หลายๆคนเขาได้กันแต่ว่าเราอะโชคดีที่ไม่ได้นะถ้าได้เราก็คงเออปาทิ้งนะแล้วก็เอาไป โวยวายกับวิบูลย์กิจนะ <laughs> ประมาณนี้โอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวก็คือตอนนี้คลิปที่อัดมาเนี่ยก็ค่อนข้างนานเลยนะไม่รู้ว่าจะตัดไปเหลือกี่นาทีเนาะแต่ว่าถ้าตัดลงทันวันนี้ก็อาจจะลงเลยนะแต่ว่าถ้าไม่ทันก็ไปพรุ่งนี้ละกันนะโอเค อ่ะประมาณนี้ละกันนะก็คือเอออีกอย่างหนึ่งก็คือปกทั้งสองด้านนี่ถ้าเอามากลางอย่างนี้มันก็จะต่อกันนะก็คือสวยมากนะเหมือนเพื่อนๆกำลังวิ่งไปหาเอเลนและมิคาสะเนาะก็ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พระเอกตายตอนจบอะเพราะว่าอนิเมะส่วนใหญ่พระเอกจะแบบเอออยู่ยันแบบยันจบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเรื่องนี้ก็เออนั่นแหละมันก็ dark มาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วแหละเรื่องตอนจบเนี่ยเราก็เออไม่ค่อยชอบนิดนึงนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจบเร็วไปนั่นแหละก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่พอใจเลยแต่ว่ามันอาจจะดูเอาแต่ใจนิดนึงนะแต่ว่าก็นั่นแหละก็คือที่เขาไม่ได้คู่กันนั่นแหละอ่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะก็เคารพการเอ่อจบของอาจารย์นะก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะอ่าไม่ได้ถึงกับแบบต้องไปโวยวายบ้านอาจารย์หน้าบ้านอาจารย์อะไรอย่างนี้นะอ่าโอเคอ่ะแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะบ๊ายบายโอเคทุกคนขอเพิ่มเติมนิดนึงนะอ่ะก็คือมันจะมีอยู่อีกฉากนึงที่ทำให้เราแบบร้องไห้อีกฉากนึงนะก็คือฉากนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะเนี่ยทุกคนเป็นฉากแบบอย่างเงี้ยก็คือที่รีวายเห็นเพื่อนเนาะพวกแบบเออเพื่อนพ้องที่ตายไปนะแล้วก็ทำท่าเออซาซาเกโยนะนั่นแหละคือแบบเออตอนตอนเราอ่านคือเราร้องไห้เหมือนกันนะที่เราอ่านในเว็บอะอ่านั่นแหละก็คือร้องไห้อ่าแล้วก็จะมีฉากนี้อีกที่เห็นซาชานะก็นั่นแหละเออคือแบบค่อนข้างเออเศร้าเลยนะนั่นแหละแต่ว่าพอมาดูอันนี้ก็จะหายเศร้านะก็คือก็คือกาบิและฟอลโคนั่นเองนะอ่าประมาณนี้โอเคก็จบจริงๆแล้วนะก็แค่อยากจะมาบอกเพิ่มเติมนะเพราะว่าถ้าไม่บอกเนี่ยก็รู้สึกว่าคลิปมันขาดขาดหายเนาะก็เลยบอกดีกว่าเนาะโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครั้งที่สองเนาะอ๋อบ๊ายบาย